แล้วก็มีคาเฟ่แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็น ครับมี paramoter ด้วย
<laughs>
ต้องมายอม
อ๋อเมื่อกี้ก็มาแล้วเจ้าที่แต่ผมมาไม่ทัน เจ้าที่เขากลับไปแล้วใช่ไหมครับ
มาหมดแล้วนะครับ
ครับ แล้วเราจะหาหนูได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ โอ้เฟดดี้
แรงดีแค่ไหน
โอ้ที่โอเคโอเค
ไปเมื่อคืนนี้กลับมาเป็นไง
มาครับ นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
ขยอขยแย
ดอกแหล่
ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่โคกหนองนาชินโจครับก็มารังวัดกันครับ ตอนนี้ก็อยู่กับใครนี่ บ่าวซอกกาวนี่
บ่าว ครับผม วันนี้เราไม่บินทำไก่อบฟางแล้วเรามาอยู่ในทุ่งนา
<laughs> ฟางเยอะครับเราอยู่ในทุ่งนาเลยเนาะ
ฟางเยอะมาก
นู่น โอ้โหเราไปชมใกล้อันนี้วัด เขตไหนถึงไหนนี่ ฝั่งนี้นะอันนี้ยังไม่ใช่นะ อ๋อ
แล้วเราก็จะปักหลักตรงนี้เป็นแนว
โอเคใช่ไหมหาเชือกเขียวดีๆ นะครับตอนนี้เราก็มารังวัด แนวเขตครับถนนโคกหนองนาครับถนนไปทางนู้นครับ อันนี้ เพิ่มเนื้อที่มา อีกกี่ไร่นะพี่สุน เล็ก7 ไร่นะ7 ไร่ครับโอ้โห ใหญ่ข้างหน้านี่จะเป็นศาลปกครองนะครับข้างหน้านี่ เอ้ยไม่ใช่เขาจะ ตั้งเป็น ที่ดิน เดี๋ยวจะเป็นร้านกาแฟตรงนี้ครับเนี่ย ตรงนั้นก็พี่ศูนย์กับพี่แอดครับกำลังดึงแนวเชือกครับตอนนี้ผมก็ดึงแนวเชือกกันอยู่ครับ เดี๋ยวต่อไปจะไม่เห็นภาพแบบนี้ไว้อีกแล้วครับก็ ทำไว้ดูครับก็ อนาคตก็จะเป็น ที่พักแล้วก็ร้านอาหารอะไรก็ว่าไปครับ ยังไม่รู้แผนการครับแต่ ตอนนี้ก็เอาแนวเขตไว้ก่อนครับ เพื่อที่จะ เดี๋ยวจะทำทางเข้าทางนู้นครับเป็นคลองน้ำตรงรถวิ่งนะครับถนนลาดยางถนนชนบท จะเป็นทางแล้วข้ามคลองมาครับมาถนนเส้นนี้ กลับไปนู่น ครับ ก็อยู่ตรงข้ามศาลปกครองนะครับนครราชสีมาหลังอกุ้งเผานี่ครับ โคกหนองนาชินโจ ปล่อยแล้วครับ อันนี้ขึงเอ็นกันนะครับนี่ มัดแนว ไว้ ให้รู้แนวเขตครับ มันโยกนะ
ใช่
ไว้อย่างนี้เลย
ไม่เดี๋ยวนี้ก่อนเราต้อง ตามแนวก่อนแนวที่มันไม่ตี
เอาเสาไปตั้งปักใช่ไหมพี่
ตั้งอย่างนี้ก่อน พอตั้งปุ๊บแล้วก็ค่อยๆตั้งไป
อืม
แล้วค่อยดูว่าเอ็นเนี่ย ถ้าเราตั้งเสานี้เอ็นอยู่อย่างนี้ฮะ
ครับ ครับ
เนี่ยต้องให้มันอยู่แนวอย่างนี้ตลอด
เสาอยู่ด้านในของเอ็นเพราะที่อยู่ฝั่งนู้นที่
ใช่ใช่เสา ใช่ที่อย่างนี้จริงๆอะอยู่ข้างนอกก็ได้แต่ทีนี้
กี่ไร่นะครับ
3 5 ไร่5 ไร่
5 ไร่เนาะ
ถ้าเกิดอย่างเงี้ยเห็นไหมพี่มันจะ อย่างเงี้ยถ้าอยู่ข้างนอก
อืม
เห็นไหมถ้าอยู่เนี้ยมันจะดันลง
อันนี้ตรงอยู่ครับแต่มันตกท้องช้างเฉยเนาะ
ใช่มันตกท้องช้าง มันไกลไง
ครับ ครับ เดี๋ยวก็ปัก ทำแนวไว้ ทำกำแพงก็ต้องเสาอยู่ด้านในของที่ของเราใครทำก่อนเสาต้องอยู่ด้านในของที่ของคนนั้นถูกต้องไหมครับ
นี่เราพี่น้องกันเนาะอยู่ใครอยู่คนไหนก็นั่นเลย
ครับ
นี่ติดเลย
นี่ครับ
โคกหนองนาชินโจครับขึ้นแล้ว
เด็กรังวัด
อันนี้เราจะทำนี่นะครับ ไปทำโมเดลไฟโมเดล
โมเดล
ครับพี่ขอบคุณมาก นี่
ไงต่อครับ
นอกจากเป็นตะกร้อเนี่ยตอกเข็ม ตอกเสา
แล้วก็ต่อให้เป็นแนวเนาะ
เป็นแนว
แล้วบันไดเนี่ยมาทำไมเนี่ยครับอ๋อมันขึ้นตี
ครับช่อง ฝากขอบคุณช่องพรานหม่องกยอคะแยช่อง คนบินได้แล้วก็ชินโจโมโตคอร์สนะครับ
ครับ แล้วเราจะหาหนูได้กี่ตัวครับวันนี้ครับ
อันนี้เดี๋ยวจะบิน paramoter ตอนเย็นเพื่อเฉียวให้หนูตกใจแล้วก็โผล่มา
<laughs> โอ้โห อันนี้ก็เป็นที่ของพี่น้องกันครับแบ่งกันครับ ภายในเครือญาติครับก็มาทำเป็นแนวเพราะให้เขาเช่าก็ยังไม่ค่อย เขาปลูกผักปลูกอะไรครับ
จะทำชินโจจะทำโคกหนองนาครับ
ครับ ทางเข้าจากตรงนู้นใช่ไหมครับทางเข้า
เนี่ยซ้ายมือเดี๋ยวเราจะ
อ๋อทางเข้าตรงนี้ครับข้ามถนนมา
เดี๋ยวเราจะข้ามไม่จะฝังท่อ
อ๋อครับ
เพื่อใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
ใช่
น้ำตกหรือที่เลี้ยงปลาแล้วเราจะตกตรงนี้
โอ้โหขนาดนั้นเลยครับ
น้ำตกคือทำเป็นน้ำตกในเอง แล้วก็มีคาเฟ่แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็น เสาไฟก็1 2 3 4ประมาณ5หลังทำเป็น ที่พัก
อ๋อครับ
เผื่อใครมาเป็นครอบครัวรถจอดแล้วก็ เป็นที่พักได้ครับ
อือหือ ศาสตร์พระราชา
วันนี้ก็ฝากขอบคุณพรานหม่องคะยอคะแยนะครับ ร่มบินอะไรนะ
เบา
คนบินได้อะไรนะช่องอะไรมีช่องอะไรบ้าง บ่าวโซกราวนี่คนนี้ขยันมากแล้วก็แอดมอเตอร์ครอสนะครับ
นี่ครับ
คนนี้ไม่ได้เลยคนนี้สายแย่สายทิม
<laughs>
เมื่อคืนเจออิตาลีเข้าไป
เอ
ดาวดูไว้แตกดาว
อ
เดี๋ยวเราขึ้นแล้วเดี๋ยวเราต้องขึ้นไป
ดูการต่อครับ
เอาอีกสองคนเลยอ่ะผมจะได้ไม่ต้องพูดเยอะ ระวังขา
หนึ่ง
ต้องทิมสุด ต้องทิมสุดโอ้โหอ๋อมันสุดแล้วใช่ไหมจริงๆมันน่าจะพอเนาะ
แล้วก็ต่อให้มันแน่นไว้ครับ
แต่ตรงนี้แล้วด้วย ไม่ได้แล้ว
หาระยัดเอา
โอ้โทษ
จับบันไดไว้หน่อยครับ
ถ้าเรานี่มัน
เดี๋ยวเกิดการบาดเจ็บกัน
จับไอ้บันไดไว้พี่เอส เอาเล็กจับเหล็กไว้
โอ้ โหดินนุ่มอยู่ครับ
ลงมันในนี่ พอไหม เอาอีกไหม เอาเล็กจับบันไดไว้ให้พี่เยอะๆ
แล้วการที่จะ เป็นรังวัดได้ต้องเอาเจ้าของที่เข้ามาด้วยใช่ไหมครับข้างเคียง
ซ้ายขวาหมดเลยครับ
อ๋อ
ซ้ายขวาแล้วก็ชนประธานต้องมายินยอม
อ๋อเมื่อกี้ก็มาแล้วเจ้าหน้าที่แต่ผมมาไม่ทัน เจ้าหน้าที่เขากลับเลยไหมครับ
มาหมดแล้วครับ
เพื่อที่จะรู้แนวเขตกันแล้วถึงเราจะมาทำหลักครับ
ใช่ ที่ดินข้างซ้ายชนประธานต้องมา ยอม
อ๋อที่ดินรอบข้างพูดง่ายๆบริเวณรอบเรา ต้องเซ็นเอกสารต่อหน้ากันเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นี่เรียบร้อยครับ
อันนี้ร้อยเป็นหนึ่งหลักครับ
ก็
แผนกี่หลักครับกะว่า
เอาเท่าที่เด็ก ก็เตรียมการ
อ๋อมัดไว้อย่างนี้ใช่ไหม
ได้
อ๋อเราต้องขมวดไว้อย่างนี้ด้วยครับเพื่อจะให้มันตึง
ขบวนแล้วเพื่อให้มันล็อกครับ
เพื่อใครมาว่างๆ
รถแมคโครมาทำโคกหนองนาก็จะได้ ขอบคุณทีมงานพรานหม่อง คะยอคะแย
ใครว่างๆก็มาตากผ้าได้นะครับนี่ทำไว้แล้ว
ก็จะทำเลยอะไรอย่างนี้ทำเลยครับ ทีมงานทำโคกหนองนามาดูแล้ว
โอ้โห
ตอนแรกก็จะให้พี่นั่นมาทำแต่ว่าให้เขามาปั่นเลยดีกว่า ปั่น
ปั่นหมายความว่า
เป็นโคกเลยครับ เอ่งตรงกลางแล้วก็ทำถนน
เอาดินจากที่เดิม
ดินจากที่เดิมเพราะว่าเราถมไป200,000แทบไม่ได้อะไรเลย
ใช่ใช่เพราะ ตรงนี้แต่ก่อนบ้านที่สร้างไว้เนี่ยตรงนี้แต่ก่อนก็เป็นทุ่งนานะครับท่านผู้ชม เนี่ยที่เรายืนอยู่เนี่ยตรงข้างหน้าเราเนี่ยเป็นทุ่งนาเบิ้งนี่เป็นทุ่งนาหมดเลย
เมื่อ6 ปีที่แล้วนะครับรถไมคโครจอดแล้วพานหม่องพาลูกเทอร์โบอุ้มมาตรงนู้น แล้วมาพี่อำนาจสว่างศรีมา
เป็นพื้นดินมีทางวิ่งรถวิ่งได้ครับตอนนี้แต่ก่อนเนี่ย เป็นทุ่งนารอบ
ทำถนนขึ้นทางนี้เลยนะ
คราวนี้ก็เข้าตรงนี้เลยครับง่ายดี
แต่ความโชคดีที่นี่ที่สมบูรณ์เพราะมีชลประทานกับ
ใช่ใกล้น้ำ
ลำตะคองครับห่างประมาณ60 โลครับจากลำตะคองอย่างนี้มา
ถ้าอุดมสมบูรณ์นี่ครับ
อันนี้ลงบายพาสมาปุ๊บถึง ประมาณ5 กิโล ลงมาถึง โคกหนองนาชินโจเลยตรงข้ามศาลปกครอง1
อ๋อ
กิโล 200 เมตรครับ
สุดยอดครับ
นี้นะ ไม่เป็นไรหรอกเสาไม่พอ ต้นเหลือกี่ต้นเสาเหลืออีก 3 ต้นอ๋อเหลือ3 ต้นพออันนี้ห่างไปพี่ฮะตรงนี้ห่างไป
เดี๋ยวเราคำนวณกัน
ตรงนี้ตรงนี้ที่เชื่อม
ครับนี่ครับ
บ้านที่พักก็ห้าหลังเสา
โอ้พี่น้องง่ายกบง่ายกบ
ไฟ
ไหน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 
ใช่
ทัวเลย
ใช่ไหมพี่ ไม่ใช่พี่ดินแดงธรรมดากบไม่มาอยู่ดินอย่างนี้
มันงัด
พี่เชื่อผม
ไหน
ไหน แต่ว่ามันถ้ามันแตกทุกดินเลยพี่ทุกมันเป็นดินดำ
ไม่รู้
เป็นโคกโคก
แต่ก่อนถ้าเป็นแบบนี้เป็นดิน โคก นี่เขาเรียกเนี่ย
อ๋อครับ
อยู่ซอยบก5 ปีแต่ก่อนพามาเอเรีย17ท่านผู้ชมหลายคนว่าเอเรีย17ไปไหนนะครับตอนนี้
เลิกแล้วครับ
ให้เสียสอปากน้ำครับทีมงาน
แล้วครับ เลิกกับเขาแล้วครับ
โอ้
เลิกแล้วครับ
เอ้
เลิกกับเขาแล้วครับ
ยกเสาครับนี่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  เอา
ยิ่งกว่าใบข่อยอีกนะ
แทงลง
ค่อยค่อยค่อยทิ่มนิดเดียวนิดเดียวก่อน
โอ๊ย
นี่ไง
นั่นเห็นไหมนี่ ไหน
ไปมองทำไมเห็น
นี่แย่ก่อนนิดเดียวล้างน้ำ
แสดงว่าไม่แม่นน่ะ
เอาล้างน้ำก่อน
ได้ไหมไม่มีน้ำ
ได้ ไปเดี๋ยวเราจะได้เดินทาง
เงยหน้าออกพอลิงปุ๊บแล้วเงยหน้าออกเลย
จะไปคาเฟ่โคราชต่อครับ ไม่นิดเดียวพี่ต้องแย่นิดเดียวก่อนนิดเดียว
เจาะเจาะเจาะเนี่ย
อาเจ้าทำเป็นให้มัน นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
โอ้
เออนั่นแหละ
สมัยก่อนก็ใช้แต่น้ำลาย ไม่ได้ต้องอาเจ้าก่อน เฮ้ยทำไมมันห่าง
ได้เอาขึ้นได้แล้วขึ้นได้แล้ว
ทำไมมันห่างจากเอ็นเยอะเลยอ๋อ
ยังไง
ลม
เอาตัดไม้ไม่ได้
ไม่ได้ขึ้นเลยขึ้นตีเลยได้แล้ว
ไม่ พี่วุฒิเขาโยก อ่ะ พี่วุฒินี่ครับ
เอาเสาลงหลุมครับ
ได้แล้วล่ะครับแต่ว่า
เสาลงหลุมครับ
ไม่เท่าไหร่เหมือนแต่ก่อนครับ แต่ก่อนยอดคนติดตามเป็นแสน
200,000 กว่านะ
ครับ
หนึ่งสองสาม
ไม่เป็นไรครับผ่านไปแล้วผ่านไป
เอา
โอ้ย
แข็งแรงนะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ยจบเลย
โอ้โห
ตีนิด
ดันลงเลยโหนเลยโหนเลย
เอา
หนึ่งสองสาม
ไม่
<laughs>
เอาตีให้ลง
<laughs>
ไอ้นี่ประมาณ 4-5 ครั้งพอ
ยืนตีเลย
ไม่
ได้ไหม
เดี๋ยว
บันได นี่ต้นสุดท้ายแล้วครับ
แนวยาวมาถึงนี่
ก็
พวกเราวางแผนจะมาถึงครับมาบิน paramoter ด้วยเมื่อวาน
<laughs>
โยกเอา
เดี๋ยวน้ำมัน
ต้นสุดท้ายแล้ว
หมดเลยน้ำถังสุดท้ายแล้ว เออ อีกรอบนึงอีกดอกนึงอีกดอกนึง
ไม่ต้องเอาใจนับสองสาม โอเคอีกทีนึงไหม
ดึงขึ้นไหมล่ะ
หนึ่งสองเดี๋ยว หนึ่งสองสาม ครับพอดี ต่ออีกหน่อยนึงได้เลย
คราวหลังต้องเอาที่ยืนขย่มกึ้ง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 เออ
สามเกลือ
โอเคครับ
พอเขียนแล้วเนี่ยโอ้ย
<laughs> โอ้เฟดดี้
แรงดีแค่ไหน
โอ้ที่โอเคโอเค
ไปเมื่อคืนนี้ กลับมาเป็นไง
มาครับโอเคเพื่อนพี่ คลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ
สาวไทยนะตลาดอะไรนะ
ตลาดเซฟวันครับ <laughs> ครับ คลิปนี้ขอจบการถ่ายทำเพียงนี้นะท่านผู้ชมครับ ครับขอบคุณครับ ฝากช่องทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยชินโจ ทีมไทยแลนด์แล้วก็บ่าวซอกเกา ครับ
พี่ไปขับมอเตอร์ไซค์มา
นะ
ไปขับมอเตอร์ไซค์มา
โอเคครับ
มาคันนี้
ครับ โอเคไปครับผมครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับทีมงานพรานหม่อง คะยอ คะแยบ๊ายบาย
ก็ขอบคุณน้องชินโจขอบคุณ นี่หนุ่มอิตาลีมาหา
นู่นน่ะ โอ้แขนหักครับ
ที่มาหาของ ที่ร่างกมอง
คะยอ คะแย
ดอกแล